เรื่องสั้นของนายโจรตอนที่สอง ชีวิตมีแต่ผิดพลาด ผมยังนอนมองเพดานนิ่ง ผมงง บอกตรงๆว่าผมงงกับชีวิตมาก ผมคิดว่าชีวิตผมเสียศูนย์ไปตั้งแต่ตอนที่มีเรื่องกับภรรยาแล้วเราเลิกกัน ในขณะที่ผมก็ไม่รู้จะเลี้ยงลูกชายอายุสิบขวบที่ภรรยาทิ้งไว้ให้อย่างไร ผมเลยต้องส่งลูกชายไปเรียนโรงเรียนประจำที่ต่างจังหวัด เพราะผมไม่รู้ว่าจะเลี้ยงลูกยังไง ทำงานไปด้วย แล้วผมก็ไม่เคยต้องดูแลลูกอย่างจริงจังขนาดนี้มาก่อน ผมนึกว่าผมเข้าใจว่าผมลาออกทำไม แต่ผมเริ่มไม่แน่ใจ คืนก่อนวันที่ผมจะไปยื่นใบลาออก ผมตามน้องที่ผมชอบไปที่บ้าน ผมแอบเดินตามน้องหลังจากเห็นน้องในเย็นวันก่อนวันลาออก เห็นน้องหน้าเศร้าๆเหงาๆเดินออกจากตึก ผมรู้สึกไม่ค่อยสบายใจ ผมเลยค่อยๆเดินตามน้องไปเงียบๆแบบไม่ให้น้องเห็น ผมแอบตามน้องขึ้นรถเมล์ ลงรถเมล์ แล้วเดินด้วยระยะทางไกลพอสมควรเข้าไปในย่านหมู่บ้านชานเมืองที่ค่อนข้างแออัดในซอยแห่งหนึ่ง น้องแวะซื้อกับข้าวและหิ้วน้ำ ดูท่าจะหนักมาก แต่น้องก็ตั้งใจเดินเข้าไปในซอย ผมตามน้องมาเงียบๆ ทำเป็นแอบแวะดูโน่นนี่ แล้วเดินห่างๆตามไป ผมพบตัวเองอีกครั้งก็ดึกมากแล้ว นั่งเหม่อๆจ้องบ้านน้องอยู่ เป็นห้องแถวชั้นเดียวในความเงียบ แถวนั้นมีคนเดินผ่านไปมากันตลอด เป็นซอยที่ค่อนข้างพลุกพล่าน มีคนนั่งอยู่ตรงโน้นตรงนี้ตลอดทั้งซอย มันเลยไม่ค่อยแปลกที่มีผู้ชายแบบผมมานั่ง ผมนั่งอยู่ตรงเพิงใกล้ๆมอเตอร์ไซค์รับจ้าง เป็นเพิงที่ขายโถยาดอง เหล้าเบียร์แบบที่เห็นทั่วไป รวมทั้งขายอาหารอีสานง่ายๆ พวกลาบ น้ำตก กับแกล้ม ผมสั่งเหล้ามาดื่มเงียบๆ แล้วมองไปทางห้องแถวของน้อง น้องผลุบหายเข้าไปในห้อง และไม่ได้ออกมาอีก ผมไม่เห็นสามีของน้อง ผมนั่งเหงาๆแบบนั้นจนดึกดื่น น่าจะเกือบตีสองที่ผมเริ่มขยับตัว และคิดว่าผมคงต้องกลับบ้านแล้วผมไม่เข้าใจตัวเองว่าผมมานั่งตรงนี้ทำไม และผมต้องการอะไร ผมแค่เดินตามน้องมา และผมก็คิดว่าผมเสร็จธุระของผมแล้วละมั้ง มันเป็นความรู้สึกที่บรรยายไม่ถูกในตอนนั้น ผมไม่เคยจีบผู้หญิง ภรรยาผมผมก็ไม่ได้จีบ แต่ภรรยาเขามาจีบผมเอง แล้วมันก็ตกลงปรงใจกันไปง่ายๆแบบงงๆตามสไตล์ผม ผมไม่ค่อยจะรู้จักความต้องการของตัวเองเท่าไหร่ แต่พอเลิกกันกับภรรยาที่อยู่ด้วยกันมากว่าสิบปี ผมถึงเริ่มรู้สึกว่าผมตื่นขึ้นจากอะไรบางอย่าง คืนนั้นผมไม่ได้กลับบ้าน ผมนั่งรถเมล์รอบดึก และเดินริมถนนบริเวณนั้น มีร้านรวงที่กำลังปิด และในขณะเดียวกันก็มีร้านที่กำลังเปิด เห็นคนเข็นรถเข็นมาเริ่มตั้งร้านใกล้ๆกับวัดแห่งหนึ่ง ผมเฝ้ามองดูความเปลี่ยนแปลงของการข้ามวันจากกลางคืนสู่รุ่งเช้าอยู่เงียบๆ ผมเพิ่งจะรู้สึกว่าผมมีเวลาอยู่กับตัวเองและกำลังครุ่นคิด ผมคิดหลายอย่างทั้งเรื่องน้องคนนั้น เรื่องภรรยาผม เรื่องลูก เรื่องแม่ผม เรื่องตัวผมเอง มันมีคำถามที่ตอบไม่ได้หลายข้อในคืนนั้น และผมรู้สึกว่าผมต้องไปหาคำตอบ ผมจบคืนวันนั้น หรือจะเรียกว่าเช้าวันนั้น ด้วยการนั่งรอพระใส่บาตรกับลุงแก่ๆคนหนึ่ง ที่แกบอกผมว่า แกมารอพระทุกเช้า แกพิการเดินไม่ได้ด้วยอุบัติเหตุหกล้มตอนอายุเจ็ดสิบ และจากตอนนั้นจนถึงตอนนี้อายุแปดสิบกว่าแล้ว แกก็เดินไม่ได้อีกเลย ผมแกขาวโพลนไปทั้งหัว แววตาแกเหนื่อยล้าและเหม่อลอย ผมนั่งมองแกใส่บาตร และพนมมือไหว้พระตามแก ภาพสุดท้ายในหัวผมคือ แกนั่งนิ่งๆบนรถเข็นหน้าตึกแถวบ้านของแก นั่งมองเรื่องราวรอบตัวผ่านแกไป แววตาอันเลื่อนลอยดูท้อแท้ และเหมือนจะหมดหวังกับอะไรบางอย่าง แล้วผมก็กลับบ้านไปอาบน้ำและออกไปทำงานเลย ผมไม่ได้นอนทั้งคืน พอไปถึงที่ทำงานก็ตรงไปที่ฝ่ายบุคคลขอใบลาออก และเขียนมันไปส่งให้เจ้านาย ผมยังลืมตามองเพดานห้องอยู่ ผมเริ่มไม่แน่ใจว่าผมจะทำอะไรต่อจากนี้ ผมเพียงรู้สึกว่าผมต้องการหาคำตอบของคำถามหลายข้อที่ผมได้มีเวลาคิดในคืนนั้น ชีวิตที่ผมใช้มาตลอดมันคืออะไรกันแน่ ผมไม่รู้ว่าผมตามหาอะไร ผมต้องการอะไร ผมอยากได้อะไร ผมแค่รู้สึกว่าผมเลื่อนไหลไปกับสิ่งรอบตัว ผมไม่เคยได้ทำอะไรที่ผมอยากทำ ผมก็แค่ทำสิ่งที่ผมควรทำมาตลอดก็เท่านั้นเอง